สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมชินนะครับ ที่ผมไม่ลงคลิปเลย ผมขอโทษนะครับ ผมกะจะรอว่าให้ Meme Sea มันอัปเดตก่อนนะครับ แต่ Meme Sea ไม่อัปเดตสักทีผมก็เลยมาถ่ายเกมอื่นซะเลยครับ นี่คือ map Evade ครับ map นี้ก็จะเป็น map ที่ประมาณว่าคุณต้องวิ่งหนีพวก Nextbot ไปเรื่อยๆครับ คุณก็จะมีไอเทมให้ใช้ครับ ผมเล่นมาล่วงหน้าสักพักนึงแล้วครับ ก็คุณก็ต้องช่วยเพื่อนด้วย Nextbot ก็คือไอตัวที่มันวิ่งไล่ผมอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ มาตามมาเอ้ย มีรถยนต์มาแทนครับ โอ้ มันยังตามมาอยู่ วิ่งแบกเพื่อนไปเรื่อยๆครับ มันไม่มาแล้วเราก็ ชุบเพื่อนได้ มันมาจากทางไหน แล้วก็ของที่ผมคิดว่าดีที่สุดนั่นเป็นตัวโคล่าครับ เพราะมันจะเพิ่มความเร็วในการวิ่งให้เราอีกครับ ความเร็วการวิ่งผมเป็น 67 เลยครับ เอ้ยไฟกระพริบก็คือแถวนี้มี Nextbot ซึ่งดูเหมือนว่าข้างหลังซึ่งดูเหมือนว่ามันจะอยู่ข้างหลังผม ใช่ปะ เอ้าเว้ย เราจะเอาชีวิตรอดได้ไหมเนี่ย ก็นี่ไม่ใช่แมปที่ผมเล่นถนัดนะครับ เพราะนี่เป็นแมปอัปเดตใหม่ เมื่อประมาณเที่ยงคืนของเมื่อวาน หาท่านตัวที่ไล่ผมตอนต้นคลิปนี่นะ ไอชู ปีนบันไดขึ้นไปดีกว่า มันน่าจะปีนบันไดขึ้นมาไม่ได้นะครับ มันขึ้นมาได้ มันปีนได้ มันปีนบันไดเป็นด้วย โอ้ หมดเวลา รอด มีแบบนี้อีกแล้วเหรอ มันจะบอกได้ครับว่าตรงที่ Nextbot มันสปอนอยู่ตรงไหนครับ ตรงมุมด้านล่างนี้เลยครับ ปิ้ว ไม่ถึง ปิ้ว เหมือนเล่นดอเลยแฮะ ไฟแช็ก เอ้ยมันสปอนข้างล่าง เดินมาดีกว่า ถึงด้วย โอ้ย ผมชอบมุมมองนี้มากกว่า ว้าไม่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 จนได้ เหลืออีก2 นาทีครึ่งครับ หนึ่งด่านจะยาวนานประมาณ3 นาที เชืบ แจกได้ มันจะมีลูกกวาดให้เก็บเลยครับ เพราะว่ามันเป็น อีเวนต์ฮาโลวีนครับ ช่วงนี้ โอ้ เน็กบอร์ดส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีมนะครับ อย่างเช่นนี้คือมีมสปอนบ๊อบร้องไห้ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มีมอะไรอ่ะสปอนบ๊อบมาอีกแล้ว Emote มันคือ emote นะครับ โอ้นี่เก็บอีก นี่อะไรนี่ คนธรรมดาให้หนึ่ง ถ้าเป็นลูกเล็กๆแบบนี้มันจะให้หนึ่ง เวอร์ เกือบไป ของนี้ทำให้กระโดดกลางอากาศได้ครับ อุ้ย มันต้องหาทางขึ้นไหมโอ้หวัดดีเพื่อน เออผมเห็นเน็กบอทนะ มันจะมีบาเรียให้วางด้วยครับ นั่นผมเห็นละ ผมดูเหมือนมันมีมาอะไรอ่ะ หรือไม่ผมก็ไม่รู้จัก ผมไม่รู้จักมีมนี้แฮะสปอนบ๊อบไปไหนแล้ว อยู่ตรงนู้น ระหว่างมอนไม่อยู่ก็สบายใจ เมื่อก่อนมันจะเสียงเบากว่านี้เยอะเลย โอ๊ะแปลว่าเหลือ10วิสุดท้ายแล้วครับ ถ้ามันเสียงนาฬิกาดัง เรียบร้อย ได้ลูกกวาด8ลูก โอ้ยเอ้ยมอนสปอนตรงนี้ แต่ว่า วิ่งอ้อมไปดีกว่า มันจะสปอนตรงนี้เลยครับ15 วินี้ต้องวิ่งแล้วครับ ป้าอะไรเกะกะ ดูกันครับว่าด่านนี้น่าเป็นด่าน special round นะครับ มันจะสุ่มมาให้ครับ ก็จะเป็นอะไรแปลกๆ Angry Munchie อันนี้ยากมากเลยครับ โอ้ไม่ ผมโดนเกรียน มันชี่มันจะวิ่งเร็วมากครับ แบบมากๆแบบนี้คือแบบมากๆมากเลยครับ โอ้ไม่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  เออดีเพื่อน เพื่อนระวังนะระวังระวังระวัง โอ้ยเวอร์ มีมันชี่หลายตัวซะด้วย มีมันชี่2ตัวนะครับ น่าจะมีแค่2ตัว เพื่อนไปซ่อนบนนั้นได้ไงนะ ท่าทางว่าเราจะไม่รอด นั่นไง ไม่รอด ผมอยู่ได้40วินะครับ โหที่หนึ่งเขาอยู่ได้1นาทีเลย ผมได้ที่5 แมปอันนี้แล้วกัน เมื่อก่อน jungle มันไม่ได้หน้าตาแบบนี้นี่ ผมเดาว่าเขาน่าจะ revamp map ใหม่หมดเลย เวะ ใช่ ผมดูแล้วเขาน่าจะ revamp map ใหม่หมดเลยนะครับ เสียงรถก็ดังเหลือเกิน โอ้ อ้อไม่ ทุกอย่างก็ยังดูคล้ายๆเดิมนะครับ ยังมีเค้าโครงเดิมอยู่ แต่ปกติแบบนี้จะมืดกว่านี้นะครับ โอ้ น้ำตก ตรงนั้นมัน อันเก่า แบบใหม่ ตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็ตรงนี้ อุ้ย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  ผมไม่ทันสังเกต อะไรนี่ เพื่อนไปไหนกันหมด อ๋อ อ๋อ ของใหม่นี่ เมื่อก่อนตรงนี้มันขึ้นไม่ได้นะครับ ตอนนี้มันขึ้นได้แล้ว โอ้ บันไดมีทุกที่เลย ทำมาดีครับ ผมตบมือให้เลย อันนี้ก็ทำ นี่ทำมาสวยมาก เขาเพิ่งเพิ่มบันไดเข้ามาครับ เมื่อก่อนมันไม่มีบันได ดีดี ปัญหาตรงนี้น่าจะจุกได้ดีเลย โอ้ ดอกไม้บานละ และ <laughs> มีคนล่อมอนให้อยู่ มันนึกบ่อย เอ้ย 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 เอ้ย
いやいや、お前も動くなよ。
เสียงแบบนี้แล้วมันตามผมอยู่ โอเค มันไม่ตามผมละ อู้ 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 ข้างในนี้มันเข้าได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี้ย เมื่อก่อนมันเข้าไม่ได้ อุ้ย อุ้ย
Boy, Milo is so freaking sexy.
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย เอา เพื่อนแย่งศพ ว้า เฮ้ย ตรงนี้ก็มีแมว ไปทางอื่นดีกว่า เขาใส่แอนิเมชันว่ายน้ำมาแล้วเหรอ ขอลองหน่อย โอ้ย เจ๋ง เจ๋ง อันนี้เจ๋ง เฮ้ยยังตามมาได้นะ อือหืออื้อ ลงอย่างสวยงาม ทีก็รอชิวๆเลยครับ โอ้ยจะหมดเวลาละ อู้จบแล้วครับ มีปุ่มอะไรเต็มเลย เราไปเล่นเซิร์ฟโปรกันดีกว่าครับ ผิดอัน ขอดูหน่อยนี่คือ map อะไร map อะไรนี่ Infectious ผมเพิ่งเริ่มไปด้วย map Infection นะครับก็คือถ้าคุณโดน Nextbot โจมตีช่วง ประมาณ5คนแรกคุณจะกลายเป็น Nextbot แล้ว คุณต้องวิ่งไล่เพื่อน สภาพนี้มีตัววิ่งไล่ชัวร์ หรือเปล่า เสียงเพื่อน สวัสดี โน่นอยู่ตรงโน้น หนีก่อนแล้วเพื่อนบาย มา อุ้ย ว้า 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 มาริโอเหรอ อ่ะใครจอยมาแล้วเนี่ย What คนไทยนี่
Granddad! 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 Granddad!
เดี๋ยวผมจะไม่ตายเป็นคนแรกๆนะครับผมไม่ได้เป็น Nextbot แต่ที่แน่ๆคือผมตายแล้ว แล้วใครจอยมาแล้วเนี่ย Lucky Good V2 Lucky Good เหรอ Lucky Good มาผมจำไม่ได้ Lucky Good Lucky Good
Granddad, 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 granddad.
อีก14วินาที ว่าผมจะรอดทันนะ
Granddad, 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 granddad,
อุ้ย
granddad, granddad, grand,
ผมเอาให้ทันครับ
grand.
คุณจะไม่ได้ใครคือลัคกี้กู๊ด <laughs> คาตาคอมส์ก็ได้ ถามดู เขาเล่นอันนี้กันหมดเลย Hello Lucky Good เขาไม่ตอบเพราะฉะนั้นผมยังไม่รู้ทราบครับว่าเขาคือใคร เนโครโพลิส ไม่ แมปใหม่ ก็มันก็ดู นี่ป้าเพื่อนผม นี่ป้าลัคกี้กู๊ด เขาอยู่นิ่งดิ อันนี้ไงลัคกี้กู๊ด สวัสดี ลาก่อน <laughs> เพื่อนลงมาก่อน มันนั่งรอเลย เพื่อนขึ้นไปได้ยังไงอะ ไปดีกว่า อะไรเนี่ยนี่ฮาโลวีนนะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะอย่าบอกนะว่าเขาเปลี่ยน ใช่ ผมโดนเกลียน โอเคครับ งั้นผมขออัดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ